ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เราอยู่กันที่สนามทุ่งสงซิตี้นะครับท่ามกลางอากาศร้อนสามสิบสี่องศานะครับ ร้อนมากทีเดียวครับ วัวก็มากันมากมายทีเดียวครับ เช็คแล้วประมาณร้อยห้าสิบตัวนะครับ ร้อยห้าสิบตัว ครับก็ เราเห็นในลายยุทธชัยก็มาด้วยนะครับ ลายมิจฉาชีพครับ ครับว่าอื่นๆก็มีกันนี่ครับมากมายเยอะแยะครับ ก็เปรียบกันตลอดทั้งวันนะครับ สนามทุ่งสงนะครับเปรียบ วันนี้นะครับ ก็ตรงกับวันที่ ครับ ยี่สิบ เจ็ดนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ครับตรงกับวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ ก็ ชนนะครับจะทำการชนที่กำหนดวันไว้แล้ว สองวันนะครับ คือ เดือนมีนานะครับยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เดือนมีนาคมนะครับ ครับครับท่านที่ติดครูไว้แล้วครับเตรียมหัวไว้พร้อมกับวันชนนะครับยี่สิบสอง ยี่สิบสาม การเปรียบวันนี้นะครับทางตะน้ำก็แจ้งล่วงหน้าเลยว่า ขารถนะครับ จะจ่ายให้กับวัวที่ทุกคูนะครับวัวที่ทุกคู ส่วนวัวไม่ทุกคูก็ข้อสักรอบก่อน ครับก็ในยามที่ไม่ปกติก็ ข้อความกรุณากันก่อนว่าผ่านนั้นครับนะ ถึง เจ้าของวัวก็เข้าใจกติกาและการนำวัวมาเปรียบกันมากมายเท่าเทียนนะครับ สรุปนะครับสรุปว่า วัวได้ทั้งหมด ยี่สิบคู่นะครับเพียงพอสำหรับการชนสองวันนะครับ ยี่สิบคู่ ชนวันที่ ยี่สิบ สอง ยี่สิบสาม มีนาคมนะครับ ครับแล้วก็วันที่ยี่สิบสี่มาก็เป็นข้อง หนาดทรายนะครับ หนาดทรายเปรียบแถวนี้ก็จะชนช่องวัน ถ้านำหนาดทรายจะทำการเปรียบวัวในวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับ เปรียบวันที่หนึ่งมีนาคมกำหนดวันชนไว้แล้ว สำหรับสนามอื่นๆกับตอนนี้ก็ยังไม่กำหนดวันชนที่ ก็มีเหมือนกันนะครับสนามที่กำหนดวันชนไว้แล้วก็มี สนามทุ่งโพสเตเดียมนะครับสนามทุ่งโพสเตเดียมนี่เปรียบวันที่เจ็ดกำหนดวันชนวันที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ครับ ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ไทยนะครับช่วงนั้นก็เป็นเทศกาลวันหยุดยาวพอดีสิบสอง สิบสาม สิบสี่ กับเดือนเมษายน การ ชนสามวันนะครับกำหนดชนแล้วก็เปรียบวันที่เจ็ดมีนาคมนะครับขารถใจตามปกตินะครับสนามทุ่งโพสเตเดียม สนามเสาธงนะครับสนามเสาธง ก็ จะเปรียบวันที่สิบสาม สนามเสาธงนี่จะเปรียบวันที่สิบสาม มีนาคมครับ เป็นรายการพิเศษของนายวัวเชมนะครับ แล้วก็ จะทำการชนเดือนเมษายนนะครับ แปด เก้า สิบกับชนประมาณวันที่แปดที่เก้าที่สิบเมษายนชนก่อนตุงโพนะครับแต่เปรียบหนึ่งเปรียบลัง ครับนายว่าแชมป์ครับก็เป็นผู้ดำเนินรายการผู้จัดรายการพิเศษนะครับและก็ก่อนหน้านี้ก็เคียงวัวติดไว้สามสิบคู่แล้วนะครับแต่ว่าก็ถูกตั้งหยุด เนื่องจากโควิดกำลังระบาดช่วงนั้นครับที่จริงชนกันเดือนธันวา เดือนเดือนเดือนธันวานะครับดูสักว่านะครับ เดือนธันวาหรือมกรานะครับเสร็จไปแล้วแต่เนื่องจากว่า ติดโควิด ก็เลย ทางนายว่าแชมป์แจ้งว่าวัวสามสิบคู่ติดติดนะครับ ก็ถ้ายังที่จะชนกันอีกก็ สามารถจะต่อสัญญาได้นะครับ ส่วนสนามตรงๆก็บอกว่ามีบางคู่เหมือนกันครับที่ต่อสัญญาชนกัน เพราะว่าก่อนโควิดสิบเก้าก็ติด ไว้สิบสองคู่แล้วแต่ไม่ได้ชนเหมือนกันครับ นี่วัวกำลังกลับกับช่วงบ่ายสามกว่าๆนะครับ เราก็เก็บบรรยากาศไว้ให้นะครับ ครับสนามต่อไปก็ เป็นสนามยีในวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ เรียบัวนะครับ แล้วก็สนาม หนาดทรายวันที่หนึ่งนะครับ หนึ่งมีนาคม วันที่สองมีนาคมก็สนามสายข้าวนะครับ วันที่สามที่สี่เวนนะครับในวันที่ห้ากับสนามตามีรัมปัตตาลุงก้องบาบูดอก้องคุณวิจิตรสังทองนะครับ วันที่หกก็สนามบ่อลอนะครับบ่อลอกับเรียบวันที่หก มีนมจีนเลี้ยงด้วยนะครับขารถจ่ายตามปกติแล้วก็ และก็ปันเปิดกับแล้วก็จำนวนวันชนไว้แล้ววันที่สองวันที่สามเมษายนนะครับวันที่สองวันที่สามเมษายน
แต่เกียร์ต้อยนะแต่เกียร์ต้อย
กับสนามบ่อลอชนตอนเดือนเมษายน กับวันที่เจ็ดกับเปรียบที่ตุงโพอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ เปรียบตุงโพเพื่อทำการชนวันที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ครับแล้วก็ วันที่ สิบสามนะครับชนที่เส้าธงชนวันที่แปดที่เก้าที่สิบนะครับ นี่ข้อมูลข่าวสารดังด้านวัวชนนะครับ นี่คือเปรียบวัวตุงชงนะครับประมาณอีกที่กับ สนามยี่